หักโหม อือฮึแล้วก็ดูแลตัวเองประมาณสัก เดือนสองเดือนก็น่าจะดีขึ้นแล้ว แต่คือ เอ่อกระดูกหน้าอกที่ที่ผ่าเนี่ย มันจะประสานได้ประมาณสามเดือน
โยกเยกเผยว่าตอนนี้รับงานละครในวงการบันเทิงเป็นหลัก ซึ่งที่ผ่านมาก็มีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ พอมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ลำบากค่ะ ปิดท้ายด้วยคำขอโทษของลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยาม ที่ฝากไปถึงซุปตาคนดังชมพู่อารยา หลังสาวชมโพสต์คลิปวิดีโอปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนซี้ไฮโซพลอยชวพร ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ภายในคลิปดันมีสาวใบเตยอยู่ด้วยทำเอาแฟนคลับสาวชมที่ไม่ปลื้มใบเตยโพสต์ข้อความด่าแหลก งานนี้คนต้นเรื่องก็เลยขอประกาศผ่านสื่อถึงคนที่แอนตี้ให้มาด่าเธอในพื้นที่ส่วนตัวอย่าไประรานคนอื่นค่ะ
รู้สึกเกรงใจพี่ชมมากๆ ความจริงกับตัวใบเตยเองเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสเลย ไม่อยากให้เขาเรียกว่าคนที่เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่แอนตี้เราไปไปใช้วาจาไม่สุภาพในพื้นที่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีพื้นที่ของเขาที่ที่ให้ถล่มกันเต็มที่อยู่แล้ว ก็ก็ถล่มในพื้นที่ของเราเถอะอย่าไปละลานใครแต่หลักๆคือจะซีเรียสตรงคำวาจาไม่สุภาพ แล้วในพื้นที่คนอื่น อันนั้นไม่ควรณวันนี้ก็ขอให้เคารพสิทธิของของบุคคลแล้วกันค่ะ เป็นมารยาทที่ดีมากๆ
และไม่ว่าสาวใบเตยจะถูกกระหน่ำด่าขนาดไหน แต่เจ้าตัวเอ่ยปากบอกว่ารับได้ เป็นเพราะว่าตอนนี้รู้สึกชินชาซะแล้วล่ะค่ะ
มาต่อกันเลยนะคะกับเมาส์มอยซอยเก้าวันนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีของพิธีกรคนเก่งหนุ่มคงกระพันนะคะ แต่งงานได้สองเดือนตอนนี้ภรรยาป่องแล้วจ้า
เมามอย ซอยเก้า ไทยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
เรียกว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บของจริงค่ะ เพราะตอนนี้พิธีกรขาลุยแห่งรายการบางอ้อหนุ่มคงกระพันเตรียมตัวเป็นคุณพ่อแล้วเมื่อภรรยาคนสวยอุ้มปานิสาตั้งครรภ์ได้สองเดือน หลังแต่งงานไปได้สองเดือนเป๊ะทำเอาเห่อสุดๆ ส่วนจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวทั้งคู่ไม่เกี่ยง ขอแค่แข็งแรงสุขภาพดีก็พอใจแล้วค่ะ
คุณแม่
ส่วนสาวโฟกัสจิรกุลก็บอกเสียงแข็งกับชาวซอยเก้ายืนยันว่าไม่มีทางกลับไปคบหากับพระเอกหนุ่มบอมธนิน ผู้ชายที่ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาอย่างแน่นอน แม้ตอนนี้ฝ่ายชายจะยังเดินหน้าง้ออยู่ พร้อมบอกแบบไม่แคร์ว่าเขายังเจ็บไม่ได้ครึ่งของหนูเลยนะคะ
ฉันว่ามันก็จริงอ่ะ
หลังจากไปคว้ารางวัล Teen Choice Awards ถึง สอง รางวัล ล่าสุดสี่หนุ่ม five Seconds of Summer ก็มีลุ้นรางวัล Artist to Watch และ Best Lyric Video จากเพลง Don't Stop บนเวที เอ็ม ที วี Music Video Awards อีกด้วย ซึ่งจะรู้ผลกันวันอาทิตย์นี้แล้วที่ลอสแองเจลิส แถมงานนี้หนุ่มๆก็ยังเตรียมขึ้นเวทีโชว์เอาใจสาวๆ อีกด้วย สาวกตัวจริงเข้าไปกรี๊ดกันต่อเลยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เอนเตอร์เทน ค่ะ
สุดติ่งจิงกระเบลอ่ะ
ในขณะที่นักร้องสาวรุ่นพี่สุดฮอตเคที่เพอร์รี่จู่ๆก็เอ่ยปากอยากกลับเข้าไปเรียนหนังสือในระบบ เพราะคิดถึงชีวิตวัยเรียนและเพื่อนๆอย่างมาก หลังต้องออกจากโรงเรียนมาทำงานหนักตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น เรื่องน่าเศร้าของสาวคนนี้ยังมีให้ตามกันอีกที่ Nine Entertain Application จัดมาให้อ่านกันแล้วค่ะ
จ้าบะ
ก็เข้าไปดูเข้าไปอ่านกันได้นะคะ ส่วนตอนนี้เรามาที่เรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีค่ะ วันนี้พี่แป๋วก็มาพร้อมกับประเด็นที่น่าจับตามองนะคะ และก็กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องดาราขายตัวค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมานานแล้วนะคะแล้วก็สร้างความด่างพร้อยให้กับวงการ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องที่ว่าเนี่ยจริงหรือชั่วมั่วหรือไม่กับเรื่องดาราขายตัวค่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีเหตุการณ์ที่ยืนยันว่ามีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นจริง เพราะเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวอุ้มยริชดา
เมื่อไม่นานมานี้นักแสดงสาวอุ้มยริชดาพร้อมคุณพ่อโรแจ้งความ